อ๋อเนี่ยโฟดีที่ว่าค่อยมาเล้งกันเนี่ย
เดี๋ยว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 
วันหนึ่งก็คงจะถึงจากบ้านถึงตลาดอะ
อ่า
หัวหัว
โอ้โหลุงแต้ม
ฮะ
มันเวลาเขาผูกมันบ่ติดเหรอเขาตั้งใส่ตะกร้อมันติดเหรอ ติดกับวะ
ตอกเนื้อใส่นอกใส่ไหน
ว่าไอ้ ตัวหัวมันยาวเนี่ย นะ แต่มันได้แค่นี้มันจะบ่ติด
กูกลัวมันจะติดเข็มอ่ะ
เวลาเขา บ่ติดเข็มประมาณมันจะติดเล็กกับกันไง
มันก็ต้องวางซ่อนบนอยู่แล้วมันก็ต้องวางซ่อนบนอยู่เนี่ย เนี่ยเพราะอย่าง
อืม
นี่มันก็ต้องซ่อนอยู่บนอยู่แล้วมัน
เออ
เออเนี่ย
เนี่ยมันจะติดกันใช่ไหม
เออมันก็ซ่อนบนอยู่เนี่ยตัวนึงเนี่ยมันก็ต้องซ่อนอยู่นี่อยู่แล้ว มันก็ต้องวางรางก่อนมั้งครับ
งั้นตัดให้ตรงๆกันแล้วกันไม่ต้องเอางอนะซ้ายงอขวาบ่
เออเนี่ย ปืด
มันจะหกตัวตัวเนี้ยหนึ่ง หนึ่ง หกตัว
เออเนี่ยมันมันก็ยังต้องซีอยู่แล้ว
อืมโอเคโอเคอ่ะ
ตัวล่างมันก็ต้องวางมาล่างตัวบนมันก็ต้องทึบบนไหลไปเรื่อย
อืม
นักขนาดนี้ นักขนาดบอก ลองดิลองดิ
ทำไมกะ
ว่ามันทำมาดูมันจะเข้าท่าดีกว่าดาบตบนะ
ก็ตัวเมื่อกี้มันก็ดีอยู่แล้วหวีมันใส่นั่นน่ะ มึงจะมาลองทำไมใหม่กะ โอ้
ซ้าย
แต่ อยากนักอะไรแต่มันเนี่ยมันก็ต้องคอยยกมันคอยยกไปเรื่อยแล้วมัน
มันหนักดอก
มันหนักอ่ะ
หนักแต่มันหนักดอก
มันต้องยกยกน้อยหนึ่งอย่างนี้มัน เดี๋ยวยกมันบิด อ่ะ
เออเบากว่าเยอะเลยลูกแปม
อืม เอาก็แล้วแต่มึงละ อ่ะ นิดน้อยเออ
ไม่ต้องไปเช่าเครื่องให้เปลืองตังค์
เดี๋ยวง่าย เอา
เอ้า
บิ๊กอย่ากดอย่างนั้นนะลูก
อ่า
คนเดียวดัดสบายเลยครับ ไม่ต้องไปเปลืองตังค์เช่าเครื่อง
เดี๋ยว อ่ะ จ้า
เอาละแค่นี้พอ